ผู้เสียตัวละลาย
โอ้ หิวเขา บอกเลยกินปลาหมึกปากก็แซ่บนะคะเพราะใช้ลิปฟินเวอร์นะคะทุกคน
วิธีสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะใครใครจะสั่งลิปฟินเวอร์เด้อดูดูปากยังสวยอยู่เลยขนาดกินขนาดกินข้าวนะอืม
จะว่าปลาหมึกกับปากข่อยสีอันไหนแซ่บสีปากน้องดาวแซ่บมากแมนบอคะ
แล้วดูแล้วดูวันนี้ลุงลุงทา ตาแก้มปากเห็นไหม มาเด้อมาเด้อกินข้าว อ๋อ แบบปะ
มาเด้อกินปลาหมึก สบายดีสบายดีทุกคนเด้อผู้ใดส้มจากจังหวัดไหนแขวงไหนคอมเมนต์กันมาได้เด้อเสียงหุ่มหลอกมากหลายคุณวิจิตร กินปลาหมึกปากกระแสบค่ะทุกคนให้ดู
อืม
กลืนน้ำลาย <laughs> สนใจขอบคุณค่ะพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยนะคะ เอาพี่ลุงขายรีบขายรีบขายรีบ
ยำอยู่
<laughs> อุ้ยขอหูว่าเจ้ากลืนน้ำลายเจ้าสารภาพมาผู้ใดกลืนน้ำลายเจ้าสารภาพมาเลยผู้ใดกลืนน้ำลายนะ
ดาวเธอจะ
ผู้ใดกลืนน้ำลายเจ้าสารภาพมาเลย
แน่ อันแน่
นี่ผู้ใดกลืนน้ำลายอยู่สารภาพมาโหลด
ผู้ใดอยากเขาขั้วยกมือเลย
ผู้ใดหิวเข่าบวกมือยกมือมากดหนึ่งมาผู้ใดหิวเข่า
ดาวเธอใจลายฮะ
เจ้ากลืนน้ำลายอยู่แมนบอเจ้าสารภาพมาเลย
มาเด้อมาเด้อโอ้โหดู
นี่
ปลาหมึกตอนมีไงเลยอ่ะ
เจ้ากลืนน้ำลายอยู่แมนบอ
ผู้ใดอยากเขาคั่วไปตักเขาก็เมนเด้อ
ผู้ใดยับมีเก็บไปทางบอลง
มีจ้ามีเก็บปลายทางด้วยนะใครใครใครไม่สะดวกโอนมีเก็บปลายทางนะไปจ่ายเงินตรงอะไรนะไอ้ขนส่งได้เลยนะเออลิปราคาแท่งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะกินแล้วปากยังไม่ออกเลยดีมากขอบคุณจ้าคุณโนคุณโนเออ
ใช่ค่ะ กินแล้วปากไม่ออกสีก็ยังสวยเหมือนเดิม
สียังสวยเหมือนเดิมเลย
มึง
นี่ โอ้โหดูปากเซ็กซี่มากเลยเรา น้องดาวใช้สีอะไรคะสวัสดีครับคุณนุส
ดาวทาเบอร์เบอร์หกกับเบอร์สามค่ะ
อ่า เบอร์หกกับเบอร์สามของผมทาเบอร์เบอร์หนึ่งตอนแรกตอนแรกผมทาเบอร์เบอร์หนึ่งแล้วก็ผสมเบอร์สี่เข้าไปเป็นสีชมพูผสมนะสีมันเลยออกชมพูหน่อยอืม
โอ้ย หิวข่าวบอ
สนใจลิฟจ้า เอฟ ซี จากลาวสวัสดีจ้าคุณสุข
ทั้งเรามีตัวแทนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่ง contact ให้นะอ่าใครที่อยู่ฝั่งลาวแล้วสนใจสั่งซื้อนะพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยเด้อเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะ
เบอร์หนึ่งนะคะสีแดงค่ะทุกคนเบอร์สองสีพีชเบอร์สามแดงอมส้มเบอร์สี่ชมพูเบอร์ห้าส้มพีชเบอร์หกส้มอิฐส่วนเบอร์เจ็ดชมพูนูดมีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะนี่ค่ะวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เลยนะคะสีที่ดาวทาวันนี้เบอร์สามกับเบอร์หก กินปลาหมึกปากก็สวยเลย เนี่ยเมื่อกี้กินปลาหมึกไปค่ะทุกคนปากก็ยังสวยอยู่เลยแท่งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทชิ้นให้ดู
อืม สีสวยมาก
เบอร์สามเบอร์หกนะคะสีที่ดาวทาอยู่เบอร์สามผสมเบอร์หกค่ะสีนี้สวยมาก ติดทนติดนานค่ะทุกคน คุณสุขพิมพ์คำว่าสนใจมาเด้อ คุณสุขพิมพ์คำว่าสนใจมาเด้อ นี่ สีสวยมากค่ะทุกคน ทาปุ๊บสวยปั๊บให้ดูกันน้ำด้วยฉีดให้ดูตรงนี้เลย เวลาลิปโดนน้ำนะทุกคนสีสวยสดมาก นี่ค่ะ
แล้วเวลาโดนน้ำมันไม่หลุดด้วยนะ
ใช่
อืม
เวลาโดนน้ำไม่หลุดสวยมาก สียังสวยเหมือนเดิม
แสบแห้งวะ
แสบปลาหมึกร้านนี้แสบแห้ง แม่สายส่งไหมคะ ส่งค่ะ ส่งทั่วประเทศค่ะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยส่งค่ะ ส่งลาวค่ะ ลาวมีตัวแทนจ้า พี่ดาวชอบแมวไหม พี่ดาวเลี้ยงแมว
พี่ดาวมีแมวสี่ตัว
พี่ดาวมีแมวสี่ตัว แล้วก็มีลิงอีกตัวนึง <laughs>
ลิงไหน
บอก ลิงกาก
ถึงลิงก็ลิงจักจักเด้อ
ลิงแจ๊กแจ๊กอย่าง
รักจริงๆนี่
บอก อยากได้สีส้มค่ะพี่ดาว สีส้มนะคะ เบอร์สามแล้วก็เบอร์หกนะคะ เบอร์สามจะเป็นแดงอมส้ม เบอร์หกส้มอิฐจ้า โทนส้มนะคะ วิธีการสั่งซื้อเพียงคำว่าสนใจมารัวๆเลยนะคะ จะมีแอดมินติดต่อกลับไปนะคะ
แซ่บแห้ง
สีสวยมาก สีสวยมากค่ะทุกคน ให้ดู พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เลยนะคะ แท่งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ อุ้ย เธอเห็นอย่างของเธอ
โอ้บุกดูเธอทาให้เราดิน่ารักมากเลย เป็นเลลิงด้วยอ่ะ
แคปให้แน่ เกดดาวน่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาขายลิปฟินเวอร์นะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีออกทริปไปเที่ยวแล้วนะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ
นี่ มันขึ้นยงกับเราแล้ว
ก็จะเห็นอีหยังเข้าใส่คือจะงามอยู่ เธอลองมาใส่หัวเขาเบิ่ง
เดี๋ยว
ไม่ฉันลองอยากลองใส่ดูเธอ เธอเอามาใส่หัว
เอา
เอาหวีมานั่งตีละ ไม่เธอเอาหวีมาตีละ
เอาเอาอีก
เดี๋ยวเขาสิลองใส่กับไอ้ลุงใส่เด้อทุกคน ถอดแล้วรับพอได้อะ ถอดแล้วรับรับแน่ รับเล่าแน่ รับเล่าแน่สนใจรับเพื่อนไปเลี้ยงแน่สัตว์สงวน
อู้ดาวเธอท่ามองไงเนี่ยแดงเกินบ่เนี่ย
โอ้ยเธอกระเซ็ดออก
เนี่ยลิปฟินเวอร์สามารถทาได้ทั้งปากแก้มแล้วก็ตาเลยสามจุดเลยนะอ่า หุ้ยคุณทิพย์บอกใส่ดีหลีขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า อ่าหุ้ยดาวเธอใส่แล้วสวยจังเลยอ่ะ บัตรเท่าใส่คือจังอันนี้แท้ เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาขายลิปฟินเวอร์นะคะ สนใจครับขอบคุณค่ะ คุณไอโก้หิวเขามาม่ากินปลาหมึก
มาเด้อกินปลาหมึกเด้อ
ตัวผู้หรือตัวแม่นี่วะ
พูดได้สิหูปนันเว้ย
แปดขวบทาได้ค่ะ
เออพอพอปากเขาแห้งแล้วกินหนังมันก็บอกติดแก้วเลย
อืม
นี่มันติดมันติดน้อยมากเลย น้องดาวทาสีแดงและสวยมากขอบคุณจ้าคุณรัชนีวานสวัสดีจ้าทุกคนใครสนใจลิปฟินเวอร์พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อ
กินอะไรกินปลาหมึก
อ่ามาเด้อคุณคุณไอโกเด้อมากินปลาหมึกเด้อ กินปลาหมึกปากก็ยังสวยอยู่เลยอ่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณดวงเนตรสนใจขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
มันเท่าแซมมันคือเขาอยู่
เออ บัตรเท่าไซมันคือเป็นจังหนึ่งว่ะเป็นลิงแน่ว่ะ อืม น่ารักทั้งคู่เลยโอ้ยขอบคุณจ้าคุณบุญเรือนพาน้องไปเที่ยวเหรอคะ
น้องไอ้ไง
อ๋อใช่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 พูดแล้วคิดถึงน้องไอซ์เลยน้องไอซ์เรียนอยู่ตอนนี้น้องไอซ์เรียนอยู่ เดี๋ยวมีโอกาสอยากจะไปเจอกันอีก
ลิปบติดแก้ว
นี่เห็นไหมอันอันนี้คือแก้วที่ดาวกินเมื่อกี้นะ
ลิปบติดแก้วเลย
อ่า
ถ้าลิปมันแห้งอะทุกคนมันไม่ติดแก้วติดหลอดหรอก
ใช่ มันติดทนเลยแหละ
อืม เห็นบ่กินปลาหมึกปากกระง่าม
ปากก็ยังง่ามมันเกาอยู่เลยอ่ะ
ยังมาหลุดอยู่เลยค่ะทุกคนไล่มาสิบชั่วโมงหนึ่งใครที่กำลังหาลิปที่ติดทนติดนานปากไม่ตกร่องไม่เป็นขุยลองใช้ลิปฟินเวอร์ได้ค่ะทุกคน
<laughs> อ่า เอาไปลองก่อนก็ได้อ่า
ใช่ ลองก่อนค่ะทุกคนรับรองคุณจะต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน
<laughs> ใช่
เออวันนี้ดาวทาเบอร์สามผสมเบอร์หกนะคะทุกคนสนใจสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย
ขอบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะเดี๋ยวดาวจะไล่สีให้ก่อนจบไลฟ์นะคะลิปฟินเวอร์นะคะมีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ
มีทั้งหมดเจ็ดสี อ่า
วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้เม้นต์นะคะมีบริการเก็บปลายทางแท่งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่า
เบอร์หนึ่งสีแดง
พิมพ์ศูนย์หนึ่ง
เบอร์สองสีพีช
พิมพ์ศูนย์สอง
เบอร์สามแดงอมส้ม
พิมพ์ศูนย์สาม
เบอร์สีชมพู
พิมพ์ศูนย์สี่
เบอร์ห้าส้มพีช
พิมพ์ศูนย์ห้า
เบอร์หกส้มอิฐ
พิมพ์ศูนย์หก
ส่วนเบอร์เจ็ดชมพูนูด
พิมพ์ศูนย์เจ็ดจ้า
มีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เลยจ้า
อ่าย้ำ
แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบา
บายบายเด้อฝันดีฝันด
ย Good night บ๊ายบีาย
ฝันดี แล้วเจอกัน
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน
ให้ได้เงินแสน
อยากปากสวยอย่าลืมลิปฟินเวอร์ค่ะ
อ่า
บ๊ายบายเด้อ